ตอนดับได้ไง
อืมหาเก็บความรู้ดีกว่าดูอะไรดีนะอืม เฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> น่าสนใจมาก เดี๋ยวลองไปถามพี่แมทธิวดีกว่าว่าทำได้จริงหรือเปล่า พี่แมทธิว เฮ้ยพี่
เฮ้ย ตกใจ
พี่ผมไปเจอมาพี่เมื่อกี้เนี่ย
เจออะไร
ผมเบื่อเบื่อไงแล้วผมไปเล่นคอมมาพี่แล้วคราวนี้เนี่ยอยู่นี่ใช่ไหมอ่าแล้วคราวนี้เนี่ยผมไปเจอวิธีการดับเทียนเขาเอาเทียนมาตั้งใช่ไหมปุ๊บ
อ่ะ
แล้วเขาเอาผง
เดี๋ยวเทียนมาตั้ง
อ่าเฮ้ย
น่ามีอะไรที่พี่ไม่มี
คุณรู้ได้ไง
มีอะไรที่พี่ไม่มีมั่ง
คุณมีองค์เหรอ
ฮะอยากดูไหมล่ะ
เอาไม่ใช่องค์นั้นองค์ไหน
ฮะ
องค์ที่อยู่ที่คอใช่ไหมอ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่ อ่าอ่า
โอเคแล้วไปนะก็มีเทียนปุ๊บแล้วเขาก็เอา
อุ้ย ผีที่นี่ดุเว้ย
วิญญาณอาฆาต
เดี๋ยวเอาห้อยคอที่อ่ะ
ห้อยไม่ได้ แล้วคราวนี้พี่เขาเอาผงขาวๆมาใส่แก้วใส่แก้วแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเทียนมันก็ดับ
อืม เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
อ่า
เดี๋ยวพี่ขอเสกของมาให้ให้นายเสกดีกว่าสัก
ฮะ
เสกของมาสัก
โอ้
สามอย่าง
พลังเวทจะหมดแล้วเนี่ย มามามา
อ่ะ เอาเดี๋ยวดิ
ฮะ
ไม่ได้บอกเราจะเสกอะไร
เอาอะไรอ๋อลืมลืม
ไปเช็คมาก่อนเลย
ไฟแช็ก
แน่เก่งจริงจริงจริงเอาแก้ว
อะไรอีก แก้ว อืม
น่าเก่งจริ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 ง
อืม
เอ็กโคเอ็กโค
<laughs> อ๋อ
น้ำส้มสายเสมอ
เมอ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 มาสายชูไม่ใช่สายเสมอ
อืม น่าเสกผิดไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเบกกิ้งโซดา
อืม ฮะ
เบกกิ้งโซดาเสกถูก
เบกกิ้งโซดาไอที่ภาคต่อทไวไลท์นะ
เออ ถูก
เบกกิ้งดอน
<laughs>
<laughs> มาเบกกิ้งโซดาเนาะเทียน
อ่ะครบ
แล้วทำไงต่อพี่
นี่จะสาธิตอะไรให้ดู
อืม
อ่ะ อม
โอม ไม่ใช่โอ้โหเปรี้ยวจี๊ดเลย Happy birthday ไม่ใช่
นี่คือเทียน
เอามาต่อ
นี่คือแก้ว
อ่าแก้ว
อืม นี่คือเบกกิ้งโซดา
อ่า
หรือภาษาไทยเขาภาษาทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า
โซเดียมคาร์บอเนตโซเดียมไบคาร์บอเนต
อ่า
อืม
พอเปิดปุ๊บ ต้องเปิด
เปิดแล้วเป็นไง
ต้องเปิดก่อน
เปิดอ้าวเขาต้องเปิดสิ
อ่า เปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บแล้วเราก็
เปิดปุ๊บมันก็เปิดละ
อ่า
อ่า
พูดทำไม
ละเอียดละเอียด
อ๋อ
เทเข้าไป
เล่นละเอียดนะ
เทเข้าไป
เทปุ๊บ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 
อืม
อืม
เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่ง
อ่าเสร็จแล้วไงต่อครับ
ปึ๊บปิดครับปิด
อ่าปิด
ทำไมถึงต้องปิดดูป่ะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวมันหก
อืมขอบคุณมากครับพี่
อืม
เป็น <laughs> มีการแนะนำที่
ละเอียด
เยี่ยมไปเลย แล้วไงต่อครับ
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ
ยังไงต่อ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
ไม่ใช่น้ำส้มคั้น
ไม่ใช่น้ำส้มคั้นมันคือน้ำส้มสายชูแล้วทำไงครับ
น้ำส้มใส่ อ่ะ เปิดปุ๊บ ต้องบีบเลย บีบปุ๊บ
เฮ้ยมันฟูด้วยเหรอ
ปิดไว้เอามือปิดไว้
แล้วไงต่อ
ให้มันฟูให้หมด
อืม
ตอนนี้ ไอ้น้ำส้มสายชูเนี่ยมันกำลังทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดา
อืม อ๋อ
เพื่อให้เกิดสาร คาร์บอนไดออกไซด์
เฮ้ย
หรือ ซี โอ ทู ที่เรารู้กัน
แล้วทำไงต่อ
สาร ซี โอ ทู เนี่ย มันสามารถดับไฟได้
อ๋อ
เพราะออกซิเจนนี่ต้องใช้เอ้ยเพราะเพราะไฟนี่ใช้ออกซิเจน
ใช่ถูกต้อง
ลองดูกัน
แล้วพี่จะทำไง เฮ้ย
อ่า
โอ้ อ๋อ
เอาหมด หมด
หมดแล้ว
หมดเติม
เติมเติมเติมผมให้โอกาสพี่เติม
เติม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  ประหยัดไงประหยัด
อ่าประหยัด เฮ้ยพี่
พอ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 
บีบเลยหมดขวด ขอลองมั่ง
ปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเออปิด จะฟ้าขึ้นมานะ
กลิ่นหอมมากเอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหมดก่อน อ่ะลองดู ลองดู
one two three ว้า เฟี้ยวเงาะอ๋อโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ซี โอทู
อะไร
ซี โอ ทู เนี่ย
อ่า
มันเป็นมันเป็นสารที่ พวกดับเพลิงเขาไปใช้
ทำให้ อ๋อจริงเหรอ
เคยเห็นไอ้ไอ้กระป๋องแดงๆปะ
ไอ้ที่ถังดับเพลิงไง
เออถังดับเพลิงเนี่ยมันมีสารคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มาดับไฟก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม อ๋อเหรอ อืมผมนึกว่าเขาใส่น้ำไว้นะจริงแต่จริงเขาใส่คาร์บอนไดออกไซด์ไว้
ไม่ใช่ อุ้ย อะไรวะ
ตอนจับยัดถุง
อืมต้องไปทำงานอีกแล้ว ตัวอะไรตายวะ โอ้โหชัดเลย อือหือ รองเท้าเน่าอีกแล้วเหรอเนี่ย ครั้งนี้แล้วก็เน่าครั้งนี้ก็เน่า <laughs> ตัดขาทิ้งนี่ไหมเนี่ย Oh no! <laughs> โอ้โหไม่อยากจะจับ ใครจะช่วยได้เนี่ย
เออวันนี้ทำไมมันเงียบๆไว้เมยไปไหนวะ ไม่มีใครมากวนใจเลยเสกกันเลยปะ อ่าว่าไง
อ้าว พี่รู้ได้ไงผมกำลังมีปัญหาเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
ฮ่อ
แม่นมากอะพี่
อ่า ฮะเป็นไงล่ะ ทำอะไรอยู่
คือ กลิ่นพี่ได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นเน่าๆมันต้องเป็นกลิ่นแบคทีเรีย
โห โอ้โหพี่คำนวณกลิ่นได้ถึงชั้นโมเลกุลขนาดนั้นเลย
ถูกต้องคือในสมองพี่ในจมูกในหูพี่เนี่ยกำลังคำนวณเป็นตัวเลขเดินปุ๊บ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 ไปหมดเลย
โอ้ โอ้ คนหรือคอมพิวเตอร์เนี่ย
ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้โห ซูเปอร์แมทธิว
แน่นอน
อืม
อ่ะมีอะไรต่อ
โอ้ยคือพี่ได้กลิ่นใช่ไหม
เออเออเร็วๆรีบถามรีบออกไปเหม็น
คือ คือว่าวันนี้เนี่ยผมจะใส่รองเท้าไปข้างนอก แล้วก็ค้นพบว่า
โอ้
รองเท้าโอ้โห
นี่นี่ส่องไปนี่แบคทีเรียกำลังเดิน
โอ้พี่มองเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอด
สายตาพี่สายตาพี่อะซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมน
มองแล้วขยายคูณสองร้อยแปดสิบหกเท่า
ถูก
โอ้
เป็นไมโคร
ไมโครล็อกมือเดียว
ล็อกมือซ้ายหรือมือขวา
มือขวา
หน้ามัน
ล็อกไมโคร
อ่า
ไร้สาระ <laughs> คือรองเท้ามันมีกลิ่นพี่แล้ว
อ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงใส่รองเท้าแล้วไง
คือแบบลองทุกวิธีแล้วว่า
รู้ปะ กลิ่นมันเกิดขึ้นจากอะไร
กลิ่นเหรอ
กลิ่นมันเกิดขึ้นจากแบคทีเรีย
อ๋อจริงเหรอ
จริงแบคทีเรียเวลาอยู่ในอากาศร้อนเนี่ยแบคทีเรียมันสามารถทำงานได้เหมือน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 แบบ
แล้ว มันเป็นกรรมกรแบบทำงานได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่ะลองนึกภาพแบบเอออากาศมันดีไงแบบโอ้โหแม่งวิ่งกันอือหืออากาศดีเว้ยไปทำงานกันดีกว่าอ่า
อ่ามันก็ยิ่งแบบขยายขึ้นเรื่อย
แต่ลองนึกนึกสภาพดูว่าถ้าแบคทีเรียเจออากาศหนาว
ๆมันก็จะไปซื้อเสื้อขนสัตว์มาใส่
มันจะไม่กล้าออกมา
จริงเหรอ
เออมันจะหูแหยงว่าอากาศหนาว
แล้วผมต้องควรทำไงพี่เอางี้ดีกว่า
เอารองเท้าที่นายมีอยู่เนี่ยนะ
อืม
อาวุธลับพี่เลย
พี่จะบอกนะว่า ไหนอะเห็นมีอะไรอยู่ในถุงเลย
นี่คือถุงวิเศษ
เฮ้ย
ถุงซิปล็อก ถุงที่สามารถกันอากาศเข้ามา งง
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 แล้วทำไง
อย่าเพิ่ง
อ้าวเดี๋ยว
เปิดถุง
เปิดปุ๊บ
ปุ๊บ
อ๋อ <laughs> วืดวืด
วุดวุดวุดใส่รองเท้าเข้าไป
ฮะ
ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บปิด
ปิด
ปุ๊บแล้ว
ในนี้ก็จะมีอากาศอยู่แค่นี้
อ่า
ถูกปะ
ถูกต้อง
เอาใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็น
รู้ว่าทำไมใส่ตู้เย็น
เพราะว่า อากาศมันเย็น
ใส่ในช่องฟรีซดีกว่า
ช่องฟรีซเลยเหรอ
อืม
รองเท้าก็แข็งนี่พี่
นิดเดียวไม่แข็งหรอก
เหรอ
อืม ใส่เข้าไปเนี่ย
แล้วไงอีก
อากาศมันเย็นกว่า
อ่า
แบคทีเรียไม่สามารถทำงานได้
อืม
มันทำได้แต่อาจจะทำได้นิดหน่อย
อ่าแล้วไงต่อแล้วมันจะหายเหม็นยังไง
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาแบคทีเรียไม่ทำงานมันก็จะไม่มีกลิ่น
อืมจริงเหรอ
จริง
มาพี่ขอลองเลยแล้วกัน
ลองมาทำดู
ถ้าสมมติไฟฉายเหม็นผมไฟฉายใส่นี่ไปแช่ช่องฟรีซได้ไหม
ไม่ใช่ไฟฉายเหม็นก็ตีหัวมัน
อืมแล้วมันจะ
มันก็พัง
อืมขอบคุณมากพี่มันก็จะหายเหม็น
เดี๋ยว จะกลับมาไงพี่เสกกลับดีกว่า
อ่าโอเคดีมาก
เปี้ยงเจ๋งมาก มายากลนี้
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ